ผมก็ผมนาย Shorty Bluejova กับ SD Gundam G Generation Eternal อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็มีตู้ตัวละครมาใหม่แล้วนั่นก็คือ Zeta Gundam แล้วก็ The O นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ยังมีบอสมาให้ล่า สาม ตัวใหม่ก็คือ Over.on Saikoro Gundam และก็ Red Gundam นะครับ อันนี้คือใครพลาดคราวที่แล้วตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนนี้เขาฉลองครบรอบ สี่ ล้านดาวน์โหลด ก็แจกเพชรมาเพิ่มอีก สามพัน เพชรครับ งั้นก็รับมาเลยกันละกัน โอเค ทีนี้มาพูดถึงหุ่นใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งผมว่าผมจะข้ามนะตู้เนี่ย เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันสำหรับเซต้ากันดั้มเป็นหุ่นสายจู่โจมที่ค่อนข้างแรง ส่วนอาวุธที่น่าสนใจนะครับ จะมีอยู่แค่ สอง ท่าล่างเท่านั้นนะครับผม ท่านี้นะฮะเป็นท่าไม้ตายเนาะ โจมตีระยะ หนึ่งถึงสี่ ช่องครับ ซึ่งในแฟนเพจของเกมเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะโจมตีในระยะ สี่ ช่องแรงที่สุดแล้วครับ ก็คือท่านี้นี่เองนะครับผม และนอกจากนี้ถ้าเกิด เอช พี เรายิ่งเยอะ พลังโจมตีก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก skill หนึ่งคือ Hyper Mega Launcher นะครับ อันนี้โจมตีระยะ สามถึงห้า ช่องนะครับ ความน่าสนใจเลยคือมีอัตรา Critical ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะเพิ่มความแรง Critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันติด cri นะ ซึ่งมันจะสอดคล้องกับ skill ของคามิลเลยครับ เพราะว่าเขามี skill หนึ่งที่เพิ่มอัตรา Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn ส่วน Ability ของหุ่นยนต์นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายจู่โจมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เมื่อ เอช พี สูงกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนความถนัดนะครับ ก็จะเห็นว่าอวกาศบนท้องฟ้าและพื้นดินนี่ดีหมดเลยนะครับ แต่ว่าอยู่เหนือผิวน้ำไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดต้องสู้ก็คือต้องไปสู้ใต้น้ำซึ่งอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ส่วน mechanism ก็จะมีการตั้งโล่นะครับ ก็จะทำให้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลากดป้องกันนั่นแหละครับและหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนร่างได้นะครับ ก็คือจะมาแบบเป็นตัวหุ่นยนต์เซต้าเลยนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นยานรบเนี่ยก็คือตอนนี้เขาใช้ skill ultimate นั่นแหละครับ และระยะการเดินเนี่ยห้าช่องก็ถือว่าโอเคใช้ได้ ส่วน tag ของหุ่นนี้นะครับ เอาที่น่าสนใจหน่อยก็จะมีไซคอมมิวครับ เพราะว่าตอนนี้มียานแม่มาใหม่บวก tag ไซคอมมิวนะครับ แล้วก็จะมี Lightning Fast ใช่ไหมครับ เออหุ่นเก่งๆหลายตัวอยู่ที่นี่ New Type Machine ก็เช่นเดียวกันเนาะ ที่เหลืออื่นๆก็ทั่วๆไปนะครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนไหนบอกแปลงร่างไม่ได้ไง แต่ว่ามันมี tag แปลงร่างได้เฉยเลย และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของหุ่นนี้เลยคือ เอาไปใช้ได้ทั้งภาคเซตาแล้วก็ดับเบิลเซตาครับ นี่ถ้าเกิดถ้าไม่ตายเขาเป็นระยะห้าช่องผมว่าผมจะกดนะ เพราะว่าเอาไปใช้ได้สองภาคเลย ทีนี้เรามาดูคามิวกันบ้างดีกว่าครับ ในร่างนี้เป็นสายจู่โจมเหมือนหุ่นของเขานั่นแหละครับ การโจมตีค่อนข้างสมดุลเลยครับ โดดเด่นในเรื่องของ Awaken หรือว่าการใช้การโจมตีแบบพิเศษถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่หุ่นนะครับ จะเห็นว่าจะมีแค่ท่าที่ สาม กับ สี่ เท่านั้นนะครับ ที่เป็น Awaken นะครับ น่าเสียดาย ถ้าท่าที่ ห้า เป็น Awaken ด้วยน่าจะกดมากกว่านี้ ส่วน Chance Step ของคามิวเนี่ยมีแค่อันเดียวครับ นั่นหมายความว่าเขาจะเดินได้แค่ สอง ครั้งใน หนึ่ง turn เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ skill เนี่ยจะมีเรื่องของการเพิ่มระยะในการเดินทาง หนึ่ง ช่องนะครับ เพิ่มอัตรา cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในแฟนเพจเขาโฆษณาว่าอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะ ที่เป็นสายโจมตีและมีการเพิ่มเลือด ส่วน ability นะครับท่าแรกคือเพิ่มพลังโจมตีให้ตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ New Type Level ห้า น่าจะเป็นคนแรกเลยหรือเปล่าที่มี Level ห้า นะครับ ก็อันนี้จะเพิ่ม Awake กับ Reaction อย่างละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ และอันสุดท้ายก็คือถ้าเกิดขับหุ่น tag Ego นะครับ จะทำให้พลังโจมตีและพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเป็น tag เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นที่มาจากภาคเซตากับดับเบิลเซตาเนาะ ทีนี้มาดู The O กันบ้างดีกว่านะครับ ร่างนี้เป็นสายสนับสนุนครับ เดิน ห้า ช่องก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปเล่นบนผิวน้ำกับบนท้องฟ้าได้นะครับ ส่วนอาวุธที่น่าสนใจมีอยู่ สอง ท่าครับ คือ Psycho Pressure กับ Beam Sword อี เอ็กซ์ นะครับผม Psycho Pressure เนี่ยจะเป็นท่า debuff นะครับทำให้ศัตรูโดน Special Weapon แรงขึ้นกว่าเดิมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ระยะ support แค่ สาม ช่องเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังให้มากๆเนาะ แล้วก็ถ้า Beam Sword อี เอ็กซ์ เนี่ยระยะ support สี่ ช่องนะครับ แต่ถามว่าแรงไหมก็ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม และยังทำให้ศัตรูเนี่ยโดน beam แรงขึ้นกว่าเดิมอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ส่วน ability ของหุ่นนะครับ เพิ่ม Max อี เอ็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม mobility หรือว่าหลบหลีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Virgo หรือว่ากำลังใจของเราอยู่ในขั้น Super High ขึ้นไป จะเพิ่มพลังโจมตีกับ Defense อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วน tag ที่น่าสนใจของหุ่นนี้ก็คือ ไซคอมมิลนั่นเองครับ และมีอีกอันหนึ่งคือ Tough as Nails ซึ่งใน tag นี้จะมีหุ่น ยู อาร์ โหดๆหลายตัวนะครับ เช่น Crossbone เนาะ แล้วก็กันดั้ม อี แปด ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนคนขับหรือว่าชิโรโคเนี่ยจะมีการโจมตีระยะประชิดที่โดดเด่นกว่าระยะไกลนะครับ แล้วก็ Awake นี่แน่นอนครับ เพราะว่าเป็นพวก New Type เนาะ ค่านี้ก็เลยจะเยอะ แต่จะไม่เยอะเท่าคามิลเนาะ ส่วนการ support เนี่ย support ได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง turn ครับสำหรับ skill นะครับก็จะมีการเพิ่มระยะการโจมตี หนึ่ง ช่องนะครับ เติม เอ็ม พี หก แล้วก็เติม อี เอ็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน ability ท่าแรกนะครับจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมีการไป support เพื่อนครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยยิงหรือว่าตอนเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ท่าที่ สอง จะเป็นเพิ่ม Awake กับ Reaction ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนท่าพิเศษเนี่ยก็คือถ้าเกิดไปขับหุ่น tag Titans แล้วก็จะทำให้พลังโจมตีแล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ส่วน tag Titans เนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ฝ่ายศัตรูของภาคเซตาเนาะก็มีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดโดดเด่นหน่อยก็มีแค่ตู้นี้ตู้เดียวเลยครับ ตู้อื่นน่าจะไม่มีเนาะ ส่วนยานแม่ลำใหม่นะครับจะเป็นเบลโทจิก้านะครับผมก็อย่างที่ได้ spoil ไปก่อนหน้านี้ครับว่าเขาจะบวกให้หุ่น tag ไซโคมิลนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่เท่าลักซ์เนาะลักซ์เขาเป็น limited ไงเลย สามสิบ แต่ตัวเนี้ยแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วน tag หุ่นไซคอมมิลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นของพวก New Type ครับก็จะมีตัวเก่งๆเพียบเลยครับผมส่วน Support Skill นะครับจะเป็นการเพิ่มเลือดนะครับผมอันนี้น่าเสียดายครับผมอยากได้เพิ่มพลังงานมากกว่า ไหนๆก็ไหนๆและมีเพชรอยู่ หกพัน ผมว่าผมเปิดเลยดีกว่าว่ะผมอยากได้ยานแม่เบลโทจิก้านะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับไปลองดูครับ ยี่สิบใบเท่านั้นครับเราจะไม่เติมเพื่อเปิดนะครับผม skip เลยครับโอ้โห แม่ เปิดอีกรอบนึงครับรอบสุดท้ายครับผมพอแล้วครับอุ้ยมีโหลดมีโหลดเอาแล้วมีโหลดยังไงครับ โอ้โห เวรกรรม คือ ผมอยากได้ยานแม่ โอ้โห <laughs> เอาจริงๆตอนแรกผมนึกว่ายานแม่ด้วยซ้ำไม่ใช่เว้ยโอ้โหมาเฉยเลย หกพัน เพชรมาเฉย อ้าวยังจะมีอีกเป็นกันดั้มซีดจัสติสอันนี้ผมจะบอกว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่หกของผมแล้วมั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปย่อยได้ ก็ถือว่าเหนือความคาดหมายครับตู้นี้อยากได้ยานแม่แต่ไม่ได้ เอาล่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาปราบบอสใหม่กันบ้างดีกว่าสองตัวครับผมจะบอกว่าค่อนข้างง่ายสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วส่วนคนที่เพิ่งเล่นแนะนำไปเอาเลดกันดั้มก่อนนะครับเพราะว่าเลดกันดั้มเนี่ยเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดีเลยครับมีลดพลังป้องกันศัตรูค่อนข้างเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการจัดการ Over-on บ้างดีกว่านะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าตัวละครผมเนี่ยเล่นมานานมากแล้วครับมันก็เลยจะง่ายครับผมก็จะใช้ Strike Freedom เนี่ยแหละครับขึ้นไปจัดการเลยครับผมก็ผมยิงพวกนี้ทีเดียวตายหมดไม่น่ามีปัญหานะแต่ไม่เป็นไรกดไฟไว้ก่อนครับเออยิงเลย Strike Freedom ผมทีเดียวตุยอยู่แล้วครับ อ้าวแล้วไปใช้ท่าใหญ่ทำไมเรา <laughs> เปลืองมานะ จริงๆใช้ท่าธรรมดาก็พอนะพวกนี้ไม่เป็นไรครับขึ้นไปข้างบนอีก อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวฆ่าตัวที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราจัดการศัตรูไม่ได้เราจะโดนลุมยิงจากทุกทิศทางเลยครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่แบบเก่งๆเลยอ่ะยิงทีเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับไม่งั้นเราจะลำบากครับ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวผมใช้ท่าไม้ตายใส่บอสเลยแล้วกันนะครับผมต้องอยู่ช่องนี้เนาะเพราะว่า Strike Freedom เนี่ยเราจะโจมตีได้แรงมากๆดูดิเห็นไหมถ้ายืนอยู่ไกลๆแล้วก็ทีเดียวตายได้เลยนะครับผมอันนี้คืออัปเกรดมาตันทุกอย่างนะครับ Strike Freedom สามดาวยานลักสกายสามดาวมันก็จะผ่านได้ง่ายๆแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าเกิดยิงทีเดียวไม่ตายเนี่ยอาจจะต้องมีพวกแก๊งขวานซิ่งอะครับที่เดินได้ไกลหน่อยโจมตีระยะไกลหน่อยครับเพื่อที่จะเข้าไปตาม support สนับสนุนการโจมตีบอสได้อย่างผมก็จะมี Double O นะครับแต่นี้เลือกมาผิดนิดหนึ่งควรจะมายืนตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งน้องมาชูแต่ว่าน้องมาชูเดินไม่ค่อยไกลครับอาจจะไปสับบอสไม่ทันนะครับเอ็กเชียเขามีท่าที่ไกลกว่าไงงั้นก็เดี๋ยวผมเพิ่มระยะเดินเลยละกัน แล้วก็เพิ่มไฟไปด้วยครับ อ่ะเดินไกลขึ้นกว่าเดิมอีกหนึ่งช่องก็ยังดีครับ skill ก็ใช้ไปเลยแล้วกันเพราะว่าเราจะเอาให้ตายภายใน turn เดียวนะครับไป Double O ตัวนี้หนึ่งดาวนะครับเออไม่ใช่ Double O เอ็กเชียเอ็กเชีย โอเค เอาละไปต่อนะครับผม ตีทีเดียวตายหมดแบบนี้เยี่ยมครับ ไป โอเคทีนี้ก็เดินเข้าไปตีบอสได้เลยนะครับถ้าเกิดเรายืนช่องนี้เนี่ยศัตรูจะสวนเราไม่ได้นะครับคืออยู่นอกระยะนั่นเองนะครับผม โอเคก็จะเห็นว่าเลือดบอสเนี่ยหายมาเกือบครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือผมก็เอาพวก Strike Freedom เนี่ยแหละขึ้นมาโจมตีได้สังเกตอะไรไหมบอสในกิจกรรมเนี่ยตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกับพวก Eternal Road โอเคคราวนี้ผมก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับผมส่ง Strike Freedom ขึ้นไปเก็บได้เลยนะครับคือผมจะบอกว่า ไอ ดี รองผมก็ต้องเล่นแบบเนี้ยเพราะว่าผมไม่สามารถยิงบอสทีเดียวตายได้ครับก็ต้องส่งพวกแก๊งขวานซิ่งนี่แหละครับใครก็ได้ที่เดินไกลๆและตีแรงๆครับใครมีซาซาบี้นะโอ้ยิ่งดีใหญ่เลยแต่ผมไม่มีไง ไอ ดี หลักไม่มีโคตรเค็มเลยอยากได้ซาซาบี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปเปิดจนการันตีนะฮะ โอเคอ่ะอันนี้ก็ถึงช่องที่กำหนดแล้วนะครับก็ยิงบอสใส่ได้เหมือนเดิมเห็นไหมเอออันนี้ก็ลองดูกันละกันครับถ้าเกิดว่าเรามีเลเวลร้อยสักสองตัวที่เป็นขวานซิ่งอะครับก็จะสามารถปราบบอสได้แน่นอนนะครับ โอเคทีนี้เราลองมาปราบ Saikoro Gundam กันบ้างดีกว่าสำหรับในด่านนี้จะมีเรื่องน่าหงุดหงิดอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะมีไซโคกันดั้มอะครับที่พลังป้องกันเยอะแล้วก็จำนวนการ support เยอะเราต้องจัดการไอ้สองตัวนี้ก่อนนะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปตีบอสตัวนี้ได้ภายใน turn เดียวนะครับตัวนี้เลือดประมาณ สองแสน ผมก็ยิงทีสองทีตายเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันครับผมเอาฟรีดอมไปเก็บไซโคกันดั้มดูก่อนนะครับว่าไหวไหม จุดไฟ skill ulti โอเคทีเดียวตายก็ไม่มีปัญหาครับแบบนี้ถ้าไม่ตายก็ลุมสกรรมเลยครับเอาไอ้ตัวนี้ให้ตายก่อนถ้าตัวนี้ไม่ตายเราจะยิงบอสยากเนาะ โอเคเรียบร้อยครับผมเอานี้ก็ไปด้านขวาครับ เอาไงดีฝั่งขวาผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับงั้นเดี๋ยวผมเปิด map ไปก่อนแล้วกันยิงไว้ เออถ้าเกิดว่ากลัวไม่ตายนี่ส่งชูจิมาเลยครับเพราะว่าชูจิเนี่ยมี skill เนาะช่วยลดพลังป้องกันศัตรูได้เป็นอย่างดียิงไม่แรงไม่เป็นไรครับยิงไม่แรงไม่เป็นไรเราลดพลังป้องกันศัตรูได้ยิงไปเลยครับ ไซโคกันดั้มระยะโจมตีมันน้อยครับถึงมันสวนเราเราก็ไม่ตายอยู่ดีอย่างที่บอกภารกิจเนี้ยบอสไม่ได้เก่งมากนะครับตีเราไม่ค่อยแรงครับต่อไปน้องมาชูครับ ตีไม่โดนไม่เป็นไรครับถ้าตีตัวนี้เดี๋ยวมันมากันเห็นไหมเออเดี๋ยวมันมากันมาเลย มากันเลย เรามีคนสนับสนุนเยอะ เอาเซ่เอาเซ่เออแล้วมันยิงเราไม่โดนด้วยอ่ะต่อมาดับเบิลโอครับไม่ใช่ดับเบิลโอพูดผิดอีกแล้วจริงๆเราใช้เอ็กเซียเนี่ยเดินเข้ามาสับบอสเลยก็ได้นะครับอย่างที่เห็นอ่ะตีด้านขวาผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ใช้วิธีการลุมตีแบบนี้เนี่ยแหละครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จัดการได้ โอเคคราวนี้กลับมาที่ Strike Freedom นะครับเดี๋ยวจะลองยิงบอสดูนะครับตายไหมเฮ้ยไม่ตายสงสัยเขากดป้องกันไม่เป็นไรครับก็คือเราก็ใช้ตัวที่เหลือๆฝั่งนี้นี่แหละครับเข้าไปบวกได้เลยครับโอ้โหดูเป็นไงดับเบิลโอตีเข้าไปแป๊บเดียวครับเลือดก็หายไปเกือบครึ่งแล้วมา เออ โดนบอสสวนแล้วไงเห็นป่ะโอ้โหอย่างเบาเลยครับผมส่งนูกันดั้มมาดีกว่า ระยะไม่ถึงใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเก็บใครแถวนี้ไปสักคนหนึ่งก่อน จะได้เดินตามไปช่วยโจมตีได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ โอเค มาเลยจ้ายืนตรงนี้ก็ได้เนาะตรงไหนก็ได้ครับไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจังหวะนี้เราจะยิงก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะรอ support ก็ได้เพราะผมคิดว่า Strike Freedom น่าจะจัดการได้แล้วนะครับเลือดเหลือแค่นี้ไป เออ นี่เป็นไงหลบได้ต่างหาก tension ขึ้นเลยครับเอาละ ปิดฉากบอสได้ครับตายไหมตายเรียบร้อยครับมีอามูโร่คอยช่วยยิงด้วยถ้าไม่ตายนะฮะ ก็อย่างที่เห็นครับว่าบอสในกิจกรรมนี้ค่อนข้างง่ายถ้าเทียบกับเลดกันดั้มครับเลดกันดั้มนั่นค่อนข้างยากเลยถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีสวนนะนะมันเจ็บหนักมากจริงๆครับ ทีนี้เรามาดูหุ่นฟรีจากกิจกรรมล่าบอสบ้างดีกว่าครับ ตัวแรกก็คือ Over.on เนาะเป็นสายจู่โจมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดินแค่ สี่ ช่องนะครับ ไม่สามารถที่จะสู้บนท้องฟ้าแล้วก็บนผิวน้ำได้ ส่วนอาวุธของเขาครับเรียกได้ว่าเฉยๆมากครับ ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Beam Saber ท่าแรกเนี่ยจะมีการเพิ่มความแรง critical สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีอัตรา crit อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนท่า Vulcan เนี่ยไม่มีอะไรพิสดารเลยครับ คือยิงแบบธรรมดาธรรมดาเลย ส่วนท่า Beam Shot Rifle เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะ สองถึงสี่ ช่องเนาะ แล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของยิ่งอยู่ไกลก็จะยิ่งแรงขึ้นครับ แรงขึ้นสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ส่วน ability ก็จะมีแค่ สอง อย่างเนาะ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความแม่นยำ ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน tag ที่น่าสนใจก็จะมี Psychom Mill นะครับ และอีกอันนึงเลยคือ Tough as Nails นั่นเองครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Saikoro Gundam ครับ ตัวนี้เป็นสายแทงครับ เดินได้ ห้า ช่อง อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่ายิ่งเราเดินได้ไกลระยะ support หรือช่วยป้องกันมันก็จะยิ่งเยอะไปด้วยครับ แต่น่าเสียดายครับ สู้ได้แค่บนท้องฟ้ากับอวกาศเท่านั้น และเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ก็คือกินขนาดพื้นที่ สี่ ช่อง ส่วน skill ที่น่าสนใจยกให้ สอง ท่าล่างเลยครับ คือ สอง ท่าล่างเนี่ยมันจะมี debuff ด้วยไง อันนี้คือลดพลังโจมตีของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็นการลดความแม่นยำของศัตรูลง ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน ability ก็จะมีการเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็เวลาโดนท่า beam จากระยะไกลนะครับ จะโดนเบาลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นสายแทงที่ใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วน tag ที่น่าสนใจก็นี่เลยครับ One Shot Killer นะครับ ศูนย์รวมตัวโหดๆมากมายที่อยู่ในเกมเลยครับ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ